เพราะวันนี้มันเป็นโชคร้ายของประเทศที่ประเทศเรากำลังเผชิญทั้งพี่น้องใช้คำว่าไอ้เหี้ยใช่ไหมครับผมถือว่าพวกนี้คือนักการเมืองโกงชาติใช้อำนาจไม่ชอบและมีอีกกลุ่มหนึ่งคือพวกล้มล้างการปกครองกลุ่มนี้มันร่วมไม้ร่วมมือกับ เอ็น จี โอ ต่างประเทศเมื่อก่อนนั้นก็มีวงการทูตต่างประเทศโผล่หน้าออกมาเยอะมากมันมีสื่ออยู่ในมือและมันก็จะมีเยาวชนนิสิตนักศึกษาเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ของพวกมันการที่ลูกหลานของพี่น้องประชาชนที่ไปกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นความจงใจตั้งใจกระทำผิดเพื่อให้เรื่องนี้มันดังระดับโลกนี่คือความชั่วร้ายของผู้ใหญ่ใจร้ายที่ไปให้ท้ายเด็กๆลูกหลานประชาชนที่ตามสถานการณ์ทางการเมืองไม่ทันหลายคดีผมอ่านมีหลักฐานยืนยันได้ว่าพวกผู้กระทำความผิดเหล่านี้มีเงินโอนเข้าบัญชีจากต่างประเทศครับเราต้องรู้เท่าทันคนพวกนี้พี่น้องสังเกตไหมไอ้พรรคการเมืองที่มันเป็นแนวร่วมมันก็หาเสียงที่ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองจนกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าพรรคนี้มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองศาลรัฐธรรมนูญท่านมีคำสั่งชัดเจนว่า ห้ามให้พรรคก้าวไกลมาพูดชี้นำก่อนศาลจะวินิจฉัยถามว่ามันฟังไหมวันนี้พี่น้องวันนี้มันก็แถลงใช่ไหมมันแถลงโดยที่มันมีความรู้สึกว่าประชาชนมันอยากจะพูดอะไรมันก็นึกว่าประชาชนจะเชื่อมันมันบอกว่ามันแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองนั้นน่ะมันอาจจะโทษกกตที่ไม่ตำหนิมันไม่เตือนมันแต่จุดเลวร้ายที่มันพูดมันให้สัมภาษณ์มันบอกว่าที่มันต้องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันยังมีความรู้สึกจงรักภักดีมันยังมีความรู้สึกว่าเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ยังไว้ซึ่งพระราชอำนาจพี่น้องดูมันพูดไอ้พวกนี้ดูมันพูดดูมันพูดไอ้ ไอ้ ไอ้ มันเหมือนกันเลยพี่น้องไอ้ตัวพ่อกับไอ้ตัวน้องเนี่ยสันดานเหมือนกันมันอยากจะพูดอะไรมันนึกว่าประชาชนโง่แต่บอกมาเลยว่าประชาชนอย่างพวกเราตามพวกมึงทันแน่นอนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าขนาดศาลมีคำวินิจฉัยออกมามีคำสั่งว่าห้ามพวกคุณแถลงชี้นำพูดคุยกับประชาชนในการชี้นำศาลเพราะมันจะเป็นการกดดันศาลมันยังไม่ฟังเลยพี่น้องเอ๋ยและถามว่าประชาธิปไตยของพวกมึงคืออะไรตามใจชอบใช่ไหมอะไรที่กูได้โอเคอะไรที่ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นเผด็จการใช่ไหมอย่างนี้ต้องเรียกมันไอ โอ้พี่น้องเอ้ยโหไปหน่อยเร็ว ไอ้สองชุดนี้มันมี ดี เอ็น เอ เหมือนกัน ดี เอ็น เอ ความกระล่อนเลอะเทอะ ไม่มีวุฒิภาวะในการสื่อสารกับประชาชนเอาแต่ได้